สวัสดีนะครับ กลับมาพบกับเกม King of Math นะครับ วันนี้ step ที่สาม chapter ที่สามนะครับ อของการบวกเหมือนเดิมนะครับ มาดูกระดานของการบวกนะครับ step ที่สาม chapter ที่สาม อ่าไปเริ่มกันเลยดูลักษณะ ทางกายภาพเบื้องต้นโจทย์จะเป็นแนวไหนนะครับอ๋อ เลขในกรอบทั้งหมดนะครับ เลขอะไรบวกกันได้เท่ากับโจทย์ก็คือเลขแปดนะครับ อ่าเราก็ต้องหา คู่ไหนได้ได้สิบนะครับโอเคไม่ยากนะ นักเรียนก็ฝึกบวกเอานะครับ ครูจะไปช้าๆอยู่นะครับ อ่าอะไรบวกกันได้สิบสี่นะครับ เก้าบวกห้านั่นเองนะครับ สิบสามครับ หลายคนคิดเร็วกว่านะครับ ครับรอนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆนะครับ มีสิบข้อเหมือนเดิมครับใน chapter นี้นะครับการบวก ได้สิบเอ็ดนะครับสุดท้ายละข้อสุดท้าย โอเคครับเป็นไงครับ บวกมันนี้ไม่น่าจะยากนะครับ นักเรียนก็สามารถบวกได้นะครับชั้นประถมเนี่ยบวกได้สบายๆเลยนะ ฝึกเลขเอาละไปดู step ความเร็วระดับสองนะครับ เรื่องเดิมนะครับ นะครับเริ่มคุ้นเคยกันแล้วนะครับ เริ่มคุ้นเคยกันแล้วมองแป๊บเดียวก็น่าจะเห็นแล้วว่าคำตอบ ยังไม่ยากนะครับหลักหน่วยบ้างหลักสิบบ้าง แปดคู่หกเนี่ยจะได้สิบสี่นะครับ นะครับ ค่อยๆบวกไปนะครับจับคู่ดูบ่อยๆ ข้อสุดท้ายแล้วครับผม อ่า โอเคผ่านไปสองรอบเอานะครับ น่าจะ เริ่มคุ้นเคยกันแล้วนะครับ ขออนุญาตนะฮะ เริ่ม step สุดท้ายนะครับความเร็วสุดๆเลยเรามาลองดูกันสิว่า เราจะเร็ว ได้เท่ากันไหมนะครับมาครับ สิบสี่นะครับ ครับผม ก็ครูก็เร็วได้ประมาณนี้นะไม่เร็วมากเท่าไหร่นะครับนักเรียนก็คงคิดตามทันอยู่แล้วนะครับเก่งมากครับนักเรียน ครับผม คราวหน้านะครับ คลิปหน้าก็จะเป็น chapter ที่สี่นะครับรับรองได้ว่าจะค่อยๆยากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ก็ ถ้าได้ฝึกฝนก็เราก็จะบวกเลขได้เร็วขึ้นนะครับทำบ่อยๆนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ chapter ที่สาม ไว้ต่อกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ